ครูดุ๊กนะครับชื่อครูดุ๊ก มนัสกรัณย์ พระวนาภาชื่อนี้ก็มีชื่อเดียวในประเทศไทยครับมนัสกรัณย์ นะครับก็ ก็ประกอบอาชีพครูจริงๆแล้วก็เป็นครูมาระยะหลังมาเนี่ยเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาก็ก็คือตาเริ่มเริ่มจะมัวแล้วก็ ในที่สุดตอนนี้ก็ เริ่มมองไม่เห็นแล้วครับ ก็เลย เปลี่ยนจากอาชีพครูมาเป็น มามีรายได้โดยการเล่นดนตรีเปิดหมวกแต่ว่าตอนนี้ช่วงโควิดที่ผ่านมาปีกว่านะฮะก็ประสบปัญหาก็คือไม่สามารถที่ไปเล่นที่ไร่ขิงได้นะก็เลยขาดรายได้แต่ตอนนี้คือ ตอนนี้ไม่มีรายได้เลย <laughs> ตอนนี้ไม่มีรายได้แต่ว่าก็อาศัยมีรายได้จากการที่ผม ย้ายที่เล่น จากในที่สาธารณะนะฮะมาเล่นในทางออนไลน์ ก็พอได้เล็กๆน้อยๆไม่ไม่ไม่ได้เยอะอะไรฮะ ก็แค่แค่ประทังชีวิตแล้วก็มีผู้บริจาคเอ่อเป็นถุงยังชีพเป็นข้าวสารอาหารแห้งอะไรมาพอก็พอ พอประทังชีวิตอยู่ได้ครับ ถ้าลงพื้นที่มันก็จะมีปฏิกิริยาตอบรับจากจากผู้คนแต่ว่าตอนนี้ถ้าถามว่าอยากไปเล่นที่วัดไร่ขิงอีกไหมก็ คิดว่าถ้าเป็นไปได้ อยากเล่นทางออนไลน์ดีกว่านะเพราะว่าการไปไร่ขิงมันก็ต้องคือต้องแบกอุปกรณ์เครื่องดนตรีแล้วตาผมก็มองไม่ค่อยเห็นด้วยนะฮะมันก็คงจะไม่สะดวกแล้วก็อีกอย่าง สภาพแวดล้อมอะไรต่างๆมันมันก็ไม่ค่อยเกี่ยวเอื้อเท่าไหร่นะเพราะว่าผมเป็นคนที่แพ้ควันบุหรี่ ก็จุดสถานที่ที่ผมไปเล่นก็คือเป็นจุด ตรงป้ายรถเมล์สภาพแวดล้อมก็ไม่ไม่ค่อยเป็นผลดีต่อสุขภาพเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าเออเล่นทางออนไลน์ดีกว่า